ปึ๊บปึ๊บ
แต่ก็แต่มึงไม่ใช่กู
กดอันนี้ไปแล้วนะมาทีนี้เรา ปักล่ะของปักก็จะเอาคอมเมนต์ไปด้วยคนก็จะศึกษาของปุ๊ก็ สวยมากทีนี้ drawing ของปุ๊มีงานที่ไหนนะ drawing คนแก่โอ้ไม่ได้แล้วเนาะไปแปะแล้วนะก็เดี๋ยวครูเอา มันติดแน่นตึ๊บเลยใช่ไหมทีนี้เดี๋ยวครูเมคตรงนี้อธิบายไปก่อน ทีนี้มาดูของนรปุ๊กับนรปัก เอา iPhone เปิดเพลงก็ได้เลย เพลงบรรเลงค่อยไปโดนลิขสิทธิ์ <laughs> กดดันปุ๊บ ก็เดี๋ยวสออีอี มีสออีอีเรา มีไหม โอ้ ของคุณท็อปสวยดี ของผู้มีอีไหมผู้ยืมไหม
ไม่ครับ
ฝั่งนู้นมีไหม
นี่ไง
ไหนโอเคมา อันบอกปักมาด้วยไหนเนี่ยอันนี้งานปักคอมเมนต์ไปที่งานปักเลย สวยมากเนี่ยสามารถได้ขนาดนี้ก็ ไม่ธรรมดาแล้ว อย่างเราเด้อ ทีเนี้ย รูปหน้าของปักผู้ชายนั้นหายเนาะ เสียดาย จิบเหล้าไปด้วยไม่ใช่
ตั้งนี้มันวนอย่างเดียว
มือถือไม่ได้อ่ะทีนี้ มือถือมันไม่ได้ก็เปิดเพลงบรรเลงก็ได้ สวัสดีครับ อันนี้ของนรปักนี้ของนรปุ๊นะครับพีเทส ยังไม่เสร็จก็เดี๋ยวมาคอมเมนต์เขาแปะอันนั้นไปแล้ว เขาแปะ ผนังไปแล้วครับก็เลยแกะไม่ได้
แกได้เดี๋ยวกูจะให้แก
แกะได้ไหมคอมเมนต์ทีเดียวเลยเพราะว่า
เอารูปไหน
ก็ของเรามีรูปสองรูปบนน่ะมันเด็กหนุ่มกับคนแก่พอดี ยังลบไฮไลท์ก็อันนี้จะเป็น เราจะเจอบ่อยหาตังค์มันค่อนข้างได้แบบราคาดีพวก portrait เนี้ยเพราะฉะนั้นเรามารู้ trick ของการทำ portrait ก่อน ยังลบไฮไลท์ก็ใช้ตัวนี้ก็ได้ของปุ๊บจะมีสีด้วย เก่งๆโอ้ยวาดวันละได้รูปทุกวันแบบนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว นี่เรามาดูเพิ่มนี่ของปุ๊มา มายกแบบนี้
ไม่ติด
นี่ของปุ๊ของปักนะครับ ก็ดูทริคของการวาดไปด้วยนะครับนี่ นางเทียมก็เดี๋ยวเราแยกต่างหาก เดี๋ยวขยับนิดนึงติดหัว
ตัวฝั่งนี้หรือเปล่า
ปักล่ะ บอกปักมาก็ได้เดี๋ยวจะได้สอยพร้อมกัน
นึกว่าปัดเนี่ยอยู่
แล้วคอมเมนต์งานปัก
คุณป๊อปเอง คุณไม่ได้อยู่
แล้วก็ยังลบ ฝรั่งเราเซล ไฮไลท์ฝรั่ง
เดี๋ยวไปเอาฝั่ง
เอายางลบไฮไลท์กับพู่กันมาด้วยก็ได้นะ
โอเค
อันนี้จะเป็นเทคนิค EE นะครับบนกระดาษบุ๊ก นะครับซึ่งเมื่อเราสักหนังเทียมครบหมดแล้วนะครับหนังเนี่ยของปักเดี๋ยวนะเราจะคอมเมนต์งานไปด้วย เสียดายอันนั้นของปักมากเลยที่หายอ่ะ
มันหาเจออยู่มั้ง
ใช่ไหมสวยสวยนั่นน่ะเราวาดเราเก็บใส่เพจแบบนี้ก็ได้ อันนี้ของปักเนาะลงลายเซ็นโอ้ยลายเซ็นโลกไม่จำงั้นครูจะคอมเมนต์แยกแบบนี้ ก็คือของ เพราะว่าหนึ่งมันจะมีเทคนิคของมันแต่ละภาพไง
การใช้
ใช้ EE ทีนี้เราก็จะวาดโจทย์ก็สลับกันกับ EPS เส้นเช็คเราก็ท่องต่อไปก็ไล่ไปสู่ portrait ก็คือครึ่ง เดี๋ยวครูจะคอมเมนต์ของปุ๊กก่อนอันนี้แยกต่างหาก ปุ๊กวาดเร็วมาก ภาพหนึ่งใช้เวลาเร็วมากเดี๋ยวนี้
ผมภาพหนึ่งปีหนึ่ง
เอ้ยเราวันหนึ่งได้ภาพหนึ่งก็โอเคแล้วทีนี้มาดูใกล้ๆเดี๋ยวของเราเมคเพิ่มเติมหน่อย อย่างเช่นฝรั่งนี่ผมทองไหม อ่ะปักกับปุ๊กมาดูนะ เรามาดูแบบนี้ว่า ฝรั่งผมทองบางทีเราไปทำปุ๊บกลายเป็นว่าคนเอเชียไปเลย เห็นไหม อย่างที่หนึ่งก็คือถ้าเป็นอย่างว่าขึ้นชื่อว่าเทคนิคเวลาเราวาดภาพอย่างแรกก็คือปุ๊ไอ้ปักยังเอามือไปถูกระดาษอยู่ พอมือถูกระดาษมันจะเป็นน้ำมันมือ เราต้องใช้แบบนี้ไหม การจับดินสอเนี่ยจับลักษณะแบบนี้แล้วต้องฝึกแบบนี้ใช่ไม่งั้นมันเขียนดรออิ่งไม่ได้เดี๋ยว ของปักเอามือถูกระดาษอยู่ของปุ๊วาดเร็วแต่ทีเนี้ยเก็บนิดหน่อยคลิกนิดหน่อย make highlight ด้วยไฮไลท์ก็สำคัญนะไฮไลท์คือแสงวาวแสงขาวเนี่ย ก็ต้องใช้เขียนรูปด้วย
ให้มันแทนเราได้
ใช่ทีนี้มาดู อันนี้มี anatomy มือละฝรั่งถ้าอย่างนี้นะถ้าฝรั่งหนวดขาวผมขาว เราเขียนไปที่เงาไม่ได้เขียนไปที่เส้นผม นึกภาพออกไหมมันจะมีเงาเพราะว่าในเมื่อเขาสีขาวพื้นหลังเป็นขาวแบบนี้ เอาอันแบบ เฮ้ยนางตึงละ ชาร์จไปด้วยก่อน เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ไฮไลท์ช่วยเขียนแต่ครูชาร์จแบตก่อน ไม่มีแก้วหรอก
อ๋อ
อันเสียบชาร์จให้หน่อยอ่ะ มันอยู่ตรงนี้พอดี เฮ้ยทำไมแบตมันเสื่อมไปหมดเร็วจังเลยวะ
มันอยู่
ต้องขยับเนี่ย
ไม่ใช่คนละรูครับ
ปิดกล้องเลย
อันนี้ลำโพง อืม
นี่ฮะได้ไหม เดี๋ยวชาร์จแบตก่อนครับ มีหัวชาร์จไหมเดี๋ยวขอ
โอ้ยังไม่เข้า
เกี่ยว
ผมว่าไปไง
เดี๋ยวชาร์จแบตปึ๊บ
สองคน
โอ้ ทีนี้เราเอาของปูต้องเริ่มมีมือแล้วเห็นไหมมือของปูยังอันนั้นเนี่ยมันยังไม่ได้ฝึกวาดใช่ไหมทีค่อยจับที่มือ ทีนี้เรามาดูนะครับไฮไลท์นะครับมีส่วนสำคัญต่อการเขียนรูปด้วย หนึ่งคว่ำมือกับกระดาษ คว่ำมือลง
จังหวะยกพอดี
เวลาเราเขียนดินสอปกติเราเขียนแบบนี้ใช่ไหมเขียนแบบนี้ทีนี้วาดรูปมันไม่ได้น้ำมันมือขยี้กระดาษถ้าเราเอาอะไรไปลองแบบนี้เราก็จะไม่เห็นภาพรวม เขาจึงจับแบบนี้ คว่ำมือเหมือนกันแต่เอาดินสอเนี่ยจากที่อยู่ข้างบนแบบนี้ มาไว้ด้านล่างแบบนี้ เปลี่ยนละ เพราะไม่งั้นน้ำมันมือเสร็จปุ๊บกระดาษเช็ดแป๊บเดียวก็เปื่อยยุ่ยจากที่วางด้านบนแบบนี้คว่ำมือเหมือนกันนะจากวางด้านบนมาใส่ด้านล่างเห็นไหมหลังจากนั้น ก็ลองพื้นแสงเงาก่อนเช่น ครูใส่ background เวลาทำเห็นไหมนอนดินสอปุ๊บ ปั่นเป็น วงรีก็ได้เห็นไหมปั่นเป็นวงรี สมมติว่าครูไล่น้ำหนัก background เนี่ย ใช้การแบบนี้คว่ำมือลงปุ๊บ เห็นไหมปั่นเป็นวงรีออกกว้างๆกากบาทกันนิดนึง นะน้ำหนักมือ มือเราจะไม่ขยี้กระดาษแล้ว แล้วค่อยกดน้ำหนักอย่างเงี้ยแป๊บเดียว ถ้าเราร่างภาพล่ะร่างภาพเราก็ใช้การคว่ำมือเหมือนกัน ฝึกคว่ำมือนะถ้าขึ้นชื่อว่าดออิ่งเห็นไหมคว่ำมือลงปุ๊บ ขีดเส้นเห็นไหม ถ้าอย่างนี้เราขยี้เนี่ยไม่ได้เพราะฉะนั้น แบบนี้แล้วฝึกให้ถนัดเด็กเห็นไหมเวลาลงแสงเงาก็เหมือนกัน ได้มันก็ได้ทุกเส้นเหมือนกันเห็นไหม เนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าดู YouTube ดีๆถ้าเขาลงแสงเงาบางทีเขาจับแบบนี้แต่ไม่จับแบบนี้ แบบนี้เราก็จะเอาอะไรไปบังเอากระดาษไปรองมือบ้างใช่ไหมพอรองมือเสร็จมันก็ไม่เห็น เพราะฉะนั้นต้องคว่ำมือลงอย่างแรกก็คือจากดินสออยู่ข้างบน เปลี่ยนพลิกไปอยู่ด้านล่าง แล้วก็ เวลานั่น อันนี้ลงแสงเงาได้มันมาก ผมขาวหนวดขาวต้องเขียนเงาเงาเป็นยังไงก็เนี่ย ต้องหาโครงสร้างไปจับก่อนอย่างแรกครูต้องหาโครงสร้าง โครงสร้างเป็นแบบนี้สมมติ ส่วนทีนี้ โครงสร้างเนี่ย นะมันจะต้องเป็นมัดเป็นก้อนครูก็ต้องเขียนเป็นมัดเป็นก้อนพวกอย่างนี้ เนี่ยของปุ๊ไม่มีฟอร์มโครงสร้างเห็นชัดเจนไงก็ต้องแทรกเข้าไปหน่อย แทรกโครงสร้าง แต่เขียนไปที่เงาเห็นไหมครูต้องแทรกไป ปึ๊บ เนี่ยแทรก เห็นไหม ไม่ใส่เยอะนะระวังหนวดดำเด้ใส่เป็นที่โครงสร้างมันก็ต้องมีฟอร์มเป็น ก้อนหน้าก้อนหลังก้อนหลัง ก็แยกปึ๊บ แล้วก็เราใช้ EE แบบนี้หรือแบบถะแบบอีกอันหนึ่ง ถ้าเป็น EE แบบอีกอันหนึงเนี่ยมันจะใช้พู่กันถู ใช่ไหม เนี่ยปึ๊บ ให้เห็นมัดฟอร์มอย่างชัดเจนนะครูก็ต้องให้เห็น ครูไม่ได้ใส่เยอะนะแต่ครูใส่โครงสร้างเข้าไปให้เห็นอย่างชัดเจน เนี่ยใส่เข้าไปปึ๊บหลังจากนั้น ให้เราลงโครงสร้างแสงเงาก่อนก็คือ ลงแบบเนี้ยเงามืดก็ลงไปก่อน นะครูก็จะลงไปก่อน สุดท้ายค่อยมาใช้ไฮไลท์ประกอบ งานปุ๊แสงเข้าตรงนี้ปุ๊บตรงนี้มันสว่างไปก็เคลือบลงไปจมูก reflect แสงหายเด้ นะก็ใส่ให้มีเงาของจมูกโด่งบัง นะคว่ำมือกับกระดาษมันจะเป็นไงไม่เปื้อน แล้วก็เช็คแสงเงาได้ด้วย ทีนี้เมื่อเข้าตรงนี้เสร็จปุ๊บ ดั้งเอาลงไปอีกหน่อย ดั้งมันเหมือนเจิดตรงเท่ากันเห็นไหมอันนี้คือเหลี่ยมพับเนี่ย ก็ต้องกดลงเข้าไปหน่อย แล้วก็ กระดูกโหนกแก้มมาจากหู เสียงมันเข้านี่ ก็กดลงไปหน่อย กระดูกโหนกแก้มหาย เวลาเราเช็คจากหูตรงนี้ คืออะไรเสียงคอมเมนต์หรอ จากหูตรงนี้นะเราดูดีๆปุ๊บ เส้นมันจะวิ่งมาผ่านมุมปากแบบนี้นะ เหมือนทุกภาพเลยเราลองดูปุ๊บ แล้วก็ใส่น้ำหนักเข้มหน่อยไม่งั้นไม่มีส่วนของเป็นโหนกแก้มนะครับ รอยยับตรงนี้ก็เหมือนกันหลายคนทำหน้าบุบนะปุ๊ก็เกือบหน้าบุบจริงๆเราทำจากภายนอกเข้ามาแบบนี้จะทำให้แสงเงา ดูไม่บุบเห็นไหมครูก็จะทำเส้นมาปุ๊บแล้วก็ไล่เข้าไปข้างใน เนี่ยไล่เข้าไป ตรงนี้ในเมื่อแสงสว่างเข้าตรงนี้เนี่ยของปุ๊เป็นไงตรงนี้มันขาวเท่ากันเฉยเลย เราต้องเคลือบลงไปอีกนิดนึงหน่อยมิติที่อยู่ไกลกว่าแสงหลักก็ เคลือบนิดเดียวเห็นไหมครูใส่นิดเดียวมีผล กับ ระยะได้ เห็นไหมใส่เข้าไปตรงนี้ สังเกตแสงชัดเจนละแต่ของเราเหมือนเอาแบบนี้ไฟฉายส่องแบบนี้ด้วย แสงต้องเข้าที่เดียวเขียนรูปมันจะได้เห็นความชัดเจนเห็นไหมครูก็ใส่ ตรงนี้หลักก็ต้องใส่ เพราะว่าข้างบนมันแสงเข้าหลัก นะก็ใส่เข้าไปนิดเดียวมีผลต่องานเลยในเรื่องของมิติระยะ เคลือบลงไปแล้วเราก็จะเห็นว่าแสงเข้าตรงนี้เป็นหลักละ ปีกจมูกลอย กดลงตาลอย กดลง เห็นไหมมันลอยออกมาคือระดับความลึกไม่ได้ครูก็เคลือบมันลงเพราะว่ากำหนดแสงหลักไว้แล้วเห็นไหมเคลือบมันลง เนี่ย เพื่อให้มันอยู่ใกล้ไกลอย่างชัดเจนมิติของเราจะเริ่มใกล้ไกลอย่างชัดเจนละ เวลาทำดั้ง ฐานปุ๊บจมูกแสงเงาถ้านั่นฝรั่งก็ขึ้นแสงเงาสูงๆหน่อย ไม่งั้นมันแหมบ <laughs> ก็แสงเงาตรงนี้จะขึ้นสูงเพราะฝรั่งดังโด่งไงมันก็ต้องมีเงาใต้เนี่ยเยอะ จมูกของปู้ยังอันนั้นเนี่ยรูปทรงไม่มีเนี่ยเช่น ทรงของมันยังต้องมีอยู่ แล้วก็เวลาเขียนตัวนี้เห็นไหมเนื้อจมูกกับใบหน้าคนละชั้นกันเพราะฉะนั้นจากตาเนี่ยจากตาตรงนี้ขีดมาหาปีกจมูกบล็อกไว้ก่อนเลย สันอันนี้เป็นของฐาน จมูกส่วนตรงนี้เป็นของใบหน้าเนี่ยมันต้องแยกออกจากกันเนี่ยก็ด้วยการขีดแบบนี้เลยไม่งั้นเดี๋ยวหน้าดั้งแหมบเข้าไป วงกลมอันนี้ครูเมคเห็นไหมเมคจากการใช้เส้นเช็ค แสงเงานิดเดียวรูจมูกของเราก็ เวลาเขียนแบบนี้ <laughs> หน้าตา มันบุบบุบเบี้ยวๆเนาะเวลาเขียนจมูกปีกจมูกต้องอยู่สูงเวลาขึ้นภาพนะระวังมันอยู่ต่ำเนี่ยนะ สูงแบบยังไงเขียนวงกลมเสร็จปุ๊บ เฉียงขึ้นหน่อย เฉียงขึ้นอย่าให้มันเสมอแบบนี้ไหมถ้าเสมอแบบนี้จมูกปึ่งเลย หลังจากนั้นก็ค่อยฐานขึ้นไปค่อยมากดเข้าแบบนี้ เนี่ย เพราะไม่งั้นจมูกเนี่ยพอ เนี่ยของฟักนะถ้ามันต่ำมากไปเนี่ยกลายเป็นว่า จมูกจะบาน ต่ำมากไปเห็นไหม คือปีกเนี่ยมันต้องเฉียงแหลม ตัวเนี้ยระวังเช็คดีๆต่ำมากส่วนใหญ่ก็พอต่ำปุ๊บรูบานเลย ก็ต้องเฉียงครูก็ต้องเมคขึ้นไปว่าเฉียงหน่อย เนี่ยเฉียงขึ้นไปหน่อย แล้วก็ รอยยับของคนแก่ เวลาเขียนเบ้าตานะเขียนเป็นลักษณะ ปึ๊บ มีเนื้อ ขอบตาล่างเนี่ยจะอ่อนกว่าขอบตาบน เพราะมันโดนแสงต้องเว้นไว้นิดนึง แล้วก็หลังจากนั้นเมื่อเราเขียนไปวาดไปก็ถู ดำไม่เป็นไรเข้มไม่เป็นไรยิ่งมันงาน เห็นไหมครูก็ถูปุ๊บถอยเอา มือถือเช็คถ่ายภาพ นี่โดนน้ำมันมืออย่างเงี้ย <laughs> ใช่ไหมมันโดน มือถูเพราะฉะนั้นสังเกตครูเขียนจะไม่ให้มันโดนมือ เข้มข้นเอาใช่ ทีนี้ก็ ใส่รีเฟก นี่อย่างเงี้ยเห็นไหมรอยแบบนี้รอยอีกแล้วมันเท่ากัน เนี่ยอย่างเงี้ยแสงเงาลอย เอา ถ่ายไหน แสงเงาลอยเห็นไหมในเมื่อเรากำหนดแสงแบบที่เดียวเป็นหลักเลยเคลือบมันลงหน่อยเห็นไหมเคลือบไปนิดเดียวหน่อย เห็นไหมครูเคลือบไปเลย มันจะได้ ฝังเข้าไประยะมิติความลึก มันลอยไปฟันเหยินได้นี่ถ้าไม่ใส่เคลือบลงไป เนี่ยก็ต้องเคลือบโค้งเข้าไปเห็นไหมฟันไม่งั้นฟันจะเหยิน เนี่ยก็เคลือบเขาเรียกว่าเคลือบแสงเงาลงไประดับลงไปนะครับ แล้วก็ทีนี้เนี่ยลอย ก็ต้องกดลงไป ลอยเพราะอะไรเพราะว่าใบหน้ามันเหลี่ยมตรงนี้ไงมันโดนแสงเนี่ยมันคือ ฝั่งนี้มันแทบน้อยมากเพราะฉะนั้นจู่ๆมันขาวเท่ากันเฉยเลยก็ต้องกดลงไป เห็นไหมครูกดลงไปนิดเดียวระดับต่างๆก็เริ่มเป็นมิติของมัน มันเห็นร่องรอยเดิมไหมเห็นแต่ มันก็จะเห็นตามน้ำหนักที่เหลี่ยมรับแสง ครูก็ต้องกดลงไปนะไม่ได้ดูแบบก็เมคเอาอย่างเงี้ยคือใช้ความเข้าใจของเส้นเช็ค เข้าไป นิดนึงนะครับแล้วก็ ใต้ตรงนี้ก็กดเข้าไปหน่อย ฟันกดเข้าไปอีก ค่อยมาใส่รีเฟกแสงนะครับ ทีนี้ อย่างที่หนึ่งก็คือ ดั้งดูบวม ดั้งดูบวมมากไปนะครับเพราะฉะนั้น เวลาหน้าขมวดเนี่ยมันจะต้องย่นนะก็อาจจะใส่การย่นเข้าไปหน่อยมันดูบวมไปเลยฮะมันไม่มีเห็นรอยเหี่ยวย่นรอยอะไรพวกนี้ จะใช้ไฮไลท์ทำรอยเหี่ยวย่น หนวดเหมือนกันเคลือบแสงเงาไปก่อนค่อยทำหนวดขาวได้ เห็นไหมครูต้องเคลือบแบบนี้ไปก่อน ระวังเป็นหนวดดำเนี่ยครูระบายเงาไปที่โครงสร้างหลังจากนั้นก็เคลือบแสงเงาไปก่อน หนวดมีลักษณะมันวาว เห็นไหมใช้ มือคว่ำ ถ้าเป็นหนวดสั้นให้เรา dot เอานะหนวดสั้นแบบนี้ให้เรา dot dot เอา ถูปุ๊บหรือเกลี่ยเนียนหลังจากนั้นใช้ reflect แสงเข้าไปคัด ครูจะใช้ reflect แสงเข้าไป ทีนี้ reflect แสงเนี่ย นึกถึงแบบนี้วัตถุที่ม้วนไปด้านหลังยังไม่จบต้องมีแสงตกกระทบม้วนกลับย้อนกลับมาก็ใช้ reflect แสงตัวนี้ หนวดก็ กรีดนะครับ มีอันใหญ่ๆก้อนๆเนาะ skill ยากโคตรสตูดิมาร์ท <laughs> กรีดตาม เนี่ยเราใช้ สีดำเมื่อกี้เห็นสีดำยังลูกสีดำ ไฮไลท์ก็ได้
เหี้ยโอ้
โอ้ยสีแหล่ตาฟ้าใช้แบบนี้ก็ได้ค่อยๆกรีดถ้ามันโดนน้ำมันมือเนี่ยกรีดยากเห็นไหมใช้แบบนี้ก็เหลาแบบ ยาวๆแบบนี้ หลังจากนั้นก็แทรกเข้าไปหน่อยเงามือบัง ทีนี้เวลาเรากรีดนะกรีดตามฟอร์ม หนวดนะครูก็สะบัดแบบนี้บ้าง เนี่ยค่อยๆกรีดใจเย็นละทีนี้นะกรีดเข้าไปให้มีความมันวาวของเส้นหนวด ถ้ามันโดนน้ำมันมือเนี่ยมันจะเขียนไฮไลท์ยากมากเพราะฉะนั้นเราต้องระวัง มือถู ไฟต้องไปด้านนี้นะฮะมันให้มันส่องเข้ามือขวา มือขวาจะได้ โอเค หลังจากนั้นเนี่ยกรีดเลยปึ๊บกรีดไฮไลท์ ปึ๊บเห็นไหมถ้าไม่โดนน้ำมันมือก็จะกรีดง่ายนะครูกรีดนิดเดียว ก็กรีดไปแล้วก็ถูไปก็ได้นะกรีดเข้าไปนิดนึงเพื่อให้มันเกิด เป็นเส้นมันวาวด้วย เนี่ยครูกรีดอย่างนี้เลยปั๊กก็เดี๋ยวลองหน้าคนแก่ด้วยเนาะ
ครับ
ที่มีหนวดมีอะไรพวกนี้แหละมีวัตถุวาวมี โอ้ยเราวาดได้วันละภาพนี้ก็ สุดยอดแล้วนี่เห็นไหมเริ่มกรีดเข้าไปมันจะเริ่มเป็น
แค่วาง
หนวดขาวที่มี ความวาวด้วย เนี่ย อันนี้แบบทีนี้จมูกวัตถุที่ม้วนไปด้าน วัตถุที่ม้วนไม่จบใช่ไหมเราต้องทำไง reflect แสงไงก็ต้องใส่ตรงจมูกไปด้วยเห็นไหมใต้จมูกเราหาย ครูต้องใส่ปุ๊บใต้จมูกแบบนี้ ไม่งั้นมันจะดู ผ่าครึ่งนะครูก็ใส่ไปนิดนึงใต้จมูก ใส่เข้าไปหน่อยนะนิดเดียว ความย่นสัน เนี่ยเห็นไหมเริ่มพอใส่ reflect แสงเป็นไงวัตถุมันก็จะเริ่มมี แสงมันวาวบ้างนะครับ reflect แสงเรา make เข้าไปเลย ก็เขียนไปก็ประกอบไปรูปจมูก เนี่ยต้องเฉียงขึ้นข้างบนนิดนึงปึ๊บ หน้าเขาก็จะทรงแบบ บุบเบี้ยวเข้าใจเลือกรูปเนาะใครเลือกเนี่ย
ดูหนังแล้วก็เลือก
เนื้อตรงนี้น้อยไป เนี่ยเวลานั้นเราใส่เราดูดีๆมันอยู่1 ใน 3เลยเนี่ยคือจมูกเห็นไหมมันจะอยู่ประมาณ เนื้อตรงเนี้ยมันจะอยู่คือประมาณตาเลยนะ1 ใน 3เนี่ยของเราเหลือนิดเดียวเอง จริงๆมัน เนื้อจะมีเยอะกว่านี้อยู่เนี่ยพวกเนื้อแบบเนี้ย กะยังไงก็ตีเส้น1 ใน 3ปุ๊บมันจะต้องปีกจมูกต้องมาถึงแบบพวกอย่างนี้เลย ไม่งั้นมันจิเดียวเอง เนี่ยแล้วก็ใส่สันแสงเข้าไปเพื่อนี่เนื้อจมูกอยู่ตรงถึงตรงนี้ เนี่ยใส่เข้าไปอีกหน่อยเพราะไม่งั้นมันน้อยไปเนี่ยหายใจไม่ออกด้วยนี่แบบเนี้ย โอเคทีนี้สันความวาวเนี่ยตรงเนี้ย ไล่กันมาเห็นไหมไล่กันมาแบบเป็นแนวแบบนี้เลยปึ๊บ มันจะต้องไล่รับกันมาเห็นไหมให้เป็นดั้งที่แยกมีความสูงต่ำจากปีกจมูกไม่งั้นเราระดับแมปเท่ากันหมดนะครับเห็นไหมครูก็จะไล่มาเห็นไหมจากตรงนี้ ขึ้นมา โอเคทีนี้ แล้วก็ ริมฝีปากล่าง เขียนให้มันเห็นริมฝีปากล่างนิดนึงด้วยเนี่ยอย่างเงี้ย มันจะรับกับคางใส่เข้าไปด้วยไม่งั้นไม่รู้เลยว่าไหนเนื้อปาก ใส่เข้าไปแล้วก็ ริมฝีปากล่างเนี่ยมันจะมีเส้นใช่ไหมเราเวลาเราใส่ reflect แสงก็ ใส่เข้าไปเห็นไหมต้องมีด้วยนะ ใส่เป็นเส้นๆอย่าไปคือ ขีดเป็นเส้นพอ อย่างเงี้ย แล้วก็เคลือบคือใต้ปากเนี่ยมันจะต้องมีแสงเงาเนื้อแยก หลังจากนั้นก็เห็นไหมใส่เป็นเส้นๆ ทีนี้ ฟันโอเค คางก็แค่ตรงนี้พอนิดเดียว ตรงนี้พอ เห็นไหมครูใส่ reflect แสงนิดนึงแยกออก พอทีนี้ reflect แสงนิดนึง แล้วก็ reflect แสงใส่เข้าไปหน่อย ไม่งั้นผ่าครึ่งนะนิดเดียว นี่คือการใช้ไฮไลท์ละ ทีนี้เราก็มาดู ตัวนี้ หนวดเนี่ยจริงๆปาก <laughs> เอาลงมาอีกนิดนึงก็ได้เนี่ยอีกนิดเดียวก็จะทำให้เนื้อไม่หายเห็นไหม เนี่ยใส่ เวลาเรากรีดแล้วก็กรีดให้เป็นเส้นหน่อย ต่อไปก็เหมือนกันอันนี้คือเป็นหนวดขาวไงเราก็ต้องใส่พวกไฮไลท์เข้าไป แล้วก็รอยเหี่ยวย่นของคนแก่ ใช้ไฮไลท์เข้าไปสังเกตรอยเหี่ยวย่นเนี่ยเวลาพับใช่ไหมพับนิ้ว ฝั่งหนึ่งเนี่ยมันจะมีแสงที่โดนเนี่ยนะมันจะโดนแสงสันสว่างเพราะฉะนั้นเมื่อเรากรีดรอยย่นแบบนี้ เนี่ยกรีดรอยย่นเสร็จแล้วหลายคนไม่ใส่ไฮไลท์เข้าไปไงสันแสงมันกลายเป็นว่าหน้าเป็นรอยบาก รอยขีดจริงๆใส่ปุ๊บ ครูใส่แบบนี้ก่อนถูก่อน ใส่ปุ๊บมันมีการทับซ้อนนูนด้วย เนี่ยให้ดูคนแก่หน่อยยังหนุ่มอยู่เด้นี่มันรอยย่นน้อย นะใส่เข้าไปอีกปุ๊บ แบบไม่มีก็เมคเห็นไหมครูเมคความเข้าใจละ เมื่อเราใส่เห็นไหมจะเริ่มเป็นรอยย่น ใส่อย่างนี้ก่อนแล้วค่อยใส่ไฮไลท์ เนี่ยเราจะได้ดูออกว่า รอยพับรอยย่นเนี่ยอ้างอิงแบบนี้เห็นไหมต้องมีสันแสงที่โดนเหลี่ยม สว่างครูก็ใส่ตรงนี้เห็นไหมตรงนี้ไม่มีมันตึงไปผิวมันตึงไปก็ ใส่เข้าไปก่อน เนี่ยมันตึงไปนะ เขาคนแก่บวกกับหน้านี่ ขมวดคิ้วย่นตาอะไรพวกนี้